สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพาพี่น้องขึ้นวัด วัดภูหอนไก่จ้า เดี๋ยวนี้ก็ย่างน้ำกลนหลวงตาละจ้าเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง ไป เบิ่งน้ำกันจ้าวัดภูจ้า ไปวัดพี่น้อง หลวงตาว่าค่ะ หมู่ตะข่อยก็ย่างน้ำโกน ไปหลายคนอยู่พี่น้องมาเด้อไปทำบุญพี่น้อง ถ้าพี่น้องย่างน้ำกลนหลวงพ่อเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาทำบุญน้ำกันเด้อ
เรื่องมาบ้าน เอามาบ่ได้หรอกว่าให้เธอมาชมนี่
อืม
อุ้ยทางขึ้นพี่น้อง
ทางขึ้นวัดพี่น้องยังอีก2 กิโลพุ่นพี่น้อง
โอ้ยผมจะไปเขาโอน
โอ้ย เดี๋ยวนี้ก็กำลังบ่ทันหอดเครื่องทางดอกพี่น้อง
โอ้ยยามฝนมันสิบ่มื่นบ่เนี่ย
แล่นเอาเด้อ ขึ้นภูได้นี่บ่แม่นลงภู โอ้ยเศร้า เหืดขึ้นแล้วพี่น้อง น้ำกลนหลวงพ่อว่าท่านเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> หลวงพ่อยางไว้แห้งหลวงพ่อมาบินบาทก็ได้ โอ้ยหลวงพ่อแข็งแรงแห้งขึ้นผู้ได้ทวนทวน เป็นจังไรขึ้นผู้ ยังอีกพักหนึ่งสั้นๆเด้อพี่น้องเอ้ยบาทนี่ เพื่อสิหอดวัดผู้หอนไก่พี่น้อง ไก่แล้วพี่น้องไก่สิหอดวัดผู้หอนไก่แล้ว วัดผู้หอนไก่ตั้งอยู่บ้านหนองอุดมอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีเกษเด้อพี่น้อง
เขาพนมดงรักเด้อ
เขตเขาพนมลงรักลงรักจ้า เมื่อยแห้งจนบอกบ่ถึกแล้วพี่น้องลิ้นพันละ หลวงพ่อ มาบินบาทก็ขึ้นไปก่อนแล้วหลวงพ่อก็ย่างไว้แห้งหลวงพ่อองค์หนึงก็ ย่างน้ำหลังพี่น้อง ขึ้นผู้เพิ่นย่างบ่ไหว
ที่ก็บอกเทศเนาะ
เออมาปลูก อยากน้ำอนุรักษ์เพิ่นบ่ให้ปลูกคือเก่านั่นละ
ไม่อยากดอก
เพราะว่ามัน เป็นป่าหมองเขาพัน เขตอนุรักษ์เขานี่นะ บอกว่าถือกมันเมื่อย <laughs> เขตสงวนพันธุ์สัตว์ป่า เขาพนมดงรักบอก วัดผู้หอนไก่กระตังอยู่เทิงผู้พี่ละพี่น้อง เทิงผู้เทิงเขาพี่ ไก่ละพี่น้องไก่สิฮอดละ ไก่สิฮอดวัดแล้ว
จอดรถเนาะ
ทางขึ้นมาวัดก็ตั้ง2 โล 3 โลคุณพี่น้อง 3 กิโล หิวอ่อนตอนแตนย่างก้อนนั่นก็ซื้อหิว อันไฟบ่ หลอดไฟ หิวหลอดไฟให้หลวงตาพี่น้อง อยู่นี่เพิ่นติดแผงโซลาร์เซลล์ สิไปไสละบาดนี้ เมื่อละบ่
ไปจะหัวว่าสิมา
ฮะ เมื่อละบ่
เมื่อที่ไปธุระ
เออติดธุระก็ไปฮอดแล้วจ้า พี่น้องฮอดแล้ว แต่ว่าหัดฮอดน้ำสางไต้พี่น้อง วัดก็อยู่เทิงผู้หุ่นขึ้นไปอีกแล้วพี่น้อง
เอาตะข่ายมา
เฮ้ยพาพี่น้องมาเที่ยวป่า ป่าก็มาวัดนี่ละ
เทียนสวรรค์มาปลูกที่นี่
เออ
เปลี่ยนชื่อจากเทียนฝรั่ง
เทียนสวรรค์
ฉันจะเอาขึ้นไปปลูกขึ้น ปลูกนี้ก็ได้
สาธุ ขึ้นผู้แล้วพี่น้อง ขึ้นวัดล่ะ มาหอดหมองสั้นๆแล้วพี่น้อง หมองขึ้นวัด ขึ้นวัดผู้หอนไก่ ตำบลลุ่งอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยสั่นแห้งสูงแห้งพี่น้อง หัวใจจนเต้นตุบๆเลย เฮ้ยหัวใจเต้นเป็นเสียงกลองเลยบาดนี่ หลวงตากำลังมาไปบิณฑบาตพี่น้อง <laughs> ไปไกลแห่ง2 โล 3 โล กลับมาอีกเป็น6 โลพุ่นพี่น้องหลวงตา ไปบิณฑบาต
ทานแล้ว ไม่มีภัยแต่ที่ไหน
วัดป่า
ว่าบุญนี้ประมาณเท่านี้
ถ่ายไป
แม่
เมื่อพวกมนุษย์มีเวรกันอยู่
แกเสียออกกันหนาว
เราเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่
มาจากคนเนี่ย
มาสองคน
มาสนีลาว่าแต่สิไม่ออกสิอยู่เทิงหลาย
คนบ่ทันมา
ก็เลยมาก่อน
คนบ่ทันมามื้อนี้แล้วพระวันสิมาหลาย
หลวงตาว่ามื้อนี้ เฮ้ยสิสันเพลนี่บ่อ้าย
วัดป่าก็อยู่กลางป่าอีหลีล่ะพี่น้องอยู่เทิงภูพี่
สันอยู่จันสันอยู่
จอมดอยพี่
สันโกสันโกสันก็มีอยู่
อีหยังนี่บักแฟนเฮาบักเอ้ยบักอื้อ
แต่เมื่อวัดของท่านยังไม่มี และเสบียงเดินทางของท่านก็ยังไม่มี ท่านเป็นคนที่พึ่งแก่ตน
บริเวณวัดก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง วัดก็บ่ทันดีปานใดดอกพี่น้อง
ท่านเป็นผู้
อันนี้หอระฆัง
แก่แล้ว
แผงโซลาร์เซลล์
ไม่มีกิเลสที่มี
ขอบคุณค่ะคุณรัก
พี่น้องเพิ่นมาพัฒนาวัด หลายคนอยู่พี่น้อง
โอ้ยูทูบเบอร์ว่าแล้วตัวนี้
โอ้ยถ่ายหลัง
มาเด้อมาเด้อไผมาน้ำโกดนั่น
เรื่องเปิดเบิ่งเด้อพี่น้องเที่ยวป่า Channel
เที่ยวป่าหาเห็ด Channel ว่ะ
อ๋อเที่ยวป่า Channel จ้ามันจะทับหัวดิลูก มาแต่หน่อยๆนั่น
ทายแล้วบ่เต้
น้อยๆนี่ก็มาเฮ็ดบุญคือกันพี่น้อง ด้ามเสียม
แข็งแรงขนาด
หันมาหันมานี่ไอคิว้
ด้ามเสียมก็ควรพี่น้องเอ ยสวัสดีคร
สวัสัดีครับเนี่ยน่ะเร็วๆเร็วๆ
บ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
จะไปเบิ่ง
นั่น
นี่หยังนี่โคตรจี
สวัสดีครับ
มาวุ่นวายนะ อ้างอ่ะเพิ่นว่าเดี๋ยวสิมาอยู่เพิ่นว่าตัว
ซื้อมามื้อใดก็ได้ดอก
ไปก่อนเลยเพิ่นว่า เดี๋ยวสินำไปเพิ่นว่าบ่ทันได้เห็นอยู่
มามื้อนี้มื้ออื่นก็ได้ มามื้อนี้มื้ออื่นก็ได้
โอ้ถูกใจแหงนะจบดวงนี้เด้อ
เอ้า
เข้ากักควัก
พระอาจารย์เพิ่นทำงานโอ้เพิ่นจัดงานบริวารพี่น้อง ก็เลยมา ถากหญ้าให้มันแป้น พระอาจารย์บุญเพียง
อย่าบอกอย่าบอก
วัดภูหอนไก่
อย่ามันถีดามเสียม
ตำบลลุงอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ
เอานี่มา
โคตรตัวนั้น
ตัวน้อยนะคิ้วด้วย ข้างหลังอ่ะ
เห็นบ่อยู่น้ำตามึง เปิดไปคือมีเฮาวะ
ตัวนี้มันใหญ่โพด
พี่โตส่งไปให้เบิ่งก็ได้ เออ
ไม่มีอะไรกันดาราทีวีเข้าไป ห้องทีวีเขาถ่ายเนาะ
แม่เพิ่น หามาหา
โซไฟโซไฟสั้นละเดี๋ยวจังค่อยกวดทุกคน
ให้มันดูแปลน
มันแป้นก่อน
สลัดสลัด
ไปปัด กวดกวดกวด
เอาไว้ตรงนั้นสาบยาวดินออกหลายปานนั้น
โอ้โหเฮ็ดเลย
โอ้โบย่าไม่เรื่องนะโบย่าไปไหนวะ อยู่แต่โทรศัพท์อย่างเดียวเห็นไหมนี่เห็นน้องไหมนี่ โอ้โห
น้องเก่งแห้งเถอะเด้อ
ผู้เดียวอันนั้นอันนี้พูด
แป้นไปหลายเติบเลยพี่น้อง
หัวนี่จอยเต็มเต็มเลยดิ เห็นบอกว่าอุ้ยหาเว้ย
มึ
งอ่านมามึงให้กูจ่ายเครื่องนึงน้ำอ่านนี่ก็บ่ได้บ่เวลา
เฮาเนี่ยซื้อต้นคันเฮาเอาต้นเฮากันบ่เฮาซื้อใจตลอดล่ะเฮาซื้อเลขบ่เท่ากัน
คือพ่อกันนี่แหละขันต้องบ่มาขันต้องกันไว้ขันซื้อหน่อย ขันต้องมา ขันต้องมาขันมันออกมาก็ได้หลาย
เอาอีหลีตัว
แป้นไปหลายเติบแล้ววัด มาทำความสะอาดวัดพัฒนาวัด
นั่นดิ
พี่น้อง ล้างถ้วยไว้ถ้ารับแขกมื้ออื่นพี่น้อง สิมาวัดมื้ออื่นหลายอยู่ พวกนี้พวกแม่ครัวนี่เพิ่นขึ้นมาก่อน มาทำความสะอาด ถ้วย
หลังกันดีก็
หลวงพ่อเพิ่นสิมาเข้าปริวาส 10 มื้อพุ่นพี่น้อง เออ
ทำบุญหลาย
มาเป็นแม่ครัวนี่ล่ะคือเก่า ล้างถ้วยเฮ็ดกับข้าว
ว่าหรอบ่
ที่มัน
ไปนั่งพูนติล่ะ
ไปนางพูนยังว่าจะถือมา
นี่มาเฮ็ดหยัง
ไอ้ถือมาเด้อยายเนี่ยเด้อ
มาโอเคหยังอยู่นี่
โอเค
โอเคไม่ตกลงไง
โอ้อาง่าเพิ่นว่าสิขึ้นมาเพิ่นเลยบ่มาอื่นเหรอคือ
แล้วไปจมหอดเพิ่นมาทุกคนมารุ่น ถ้ามาก่อนก็ได้บุญหลาย
เออ
ผู้ใดมารุ่นก็ได้บุญหน่อย
ใช้ของมันล้างระบอสิ ล้างแล้วเรียบร้อย
พัฒนาวัดพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วละใกล้สิเมื่อละ พัฒนาอีกจักสมงก่อนพี่น้อง
ยังกับปู ต้นมันยุ่งเอาไว้
เอาไว้ตัวเนาะ
ง่ายอยู่บ่ล่ะ สิได้แกนง่ายอยู่บ่ล่ะ
มันบ่มีแกนก็สร้างมันเอาไว้ไปสละ
โอ้ย
ไปวัดไปนี่
ไปชอบของวัด
วัด
ที่ไหนสิได้จัก
ไป
จะไม่ยุ่งกันเด้อ
เออโยนกัน
คนใหญ่มาเจอของใหญ่
ได้งัดขอนใหญ่จะแม่นเพิ่นม่วนคักเนาะ
คนอ้วนเจอของใหญ่ที่ ซืนหลอกๆเลย
มันลงปูโอ้ยนี่มันดีนะ เอาไว้นี่ มันเป็นไง โอ้เพื่อน
ผู้บนเหรอ
ออกเถอะออกเถอะ แทนไปโดด
ม่วงปางม่วงหวาน
เอาจงไว้ เออ เอาจงไว้
มันเหี่ยว
อิหยังคืออะไร
มาเด้อพี่น้องพัฒนาวัดนำกัน <laughs> มาพัฒนาวัดพี่น้อง พี่น้องกำลังลงจากวัดพี่น้องกลับบ้านแล้วพี่น้อง มาอยู่วัดจนฮอดบ่าย 3 แล้วบ่
3 กว่าแล้ว
จนฮอดบ่าย 3 กว่าแล้วพี่น้อง มาพัฒนาวัดภูหอนไก่ เพิ่นสิเข้าปริวาสมื้ออื่นพี่น้อง ก็เลยมาพัฒนาทำความสะอาดให้มันงามๆ <laughs> มาเอาบุญพี่น้องมื้อนี้
ขอปริวาสนำเพิ่นเด้อ ได้มีศักดิ์สิทธิ์จ้า
มื้ออื่นเพิ่นก็เข้าเนาะปริวาสเนาะ
แม่น
จบคลิปส่ำนี้แล้วพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ